เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่น้องเรามาล้อมรวมพลังกันนะสร้าง ประเทศสีขาวกัน สร้างหัวใจสีขาว เราจะสร้างประเทศสีขาวได้ก็ต้องทำหัวใจสีขาว ประเทศสีขาวก็คือประเทศที่ สะอาดจิตใจเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์นะจากการทุจริตคอร์รัปชัน นะจากการพนัน นะจาก สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะไปเป็นลำดับ นะ อันนี้แหละเป็น ตอนนี้ก็ทาง นะบิ๊กเนมทางทีมงานของเรานะทางทีมที่จะพากันกอบบ้านกู้เมืองนั้นก็ได้นะระดม ความคิดนะตกผลึกกันปรึกษาหารือกัน ว่า ทำยังไงเราจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนความเลวร้ายในสังคมประเทศชาติได้ นะเมื่อมีการสังเคราะห์กันแล้ว นะก็เห็นว่า รากเหง้า ของปัญหาที่แท้จริงคือ ใจคนมันสกปรกใช่ไหม ใจคนสกปรก ใจคนเห็นแก่ตัว เมื่อใจสกปรกใจเห็นแก่ตัว นะ มันก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง ปัญหาต่างๆเนี่ยจึง ปัญหาต่างๆจึงไปอยู่ที่ไหนที่ไหนไปอยู่ในองค์กรไหนไปอยู่ในองค์ประกอบใด ก็สร้างความเดือดร้อนเลวร้ายทั้งนั้น ก็ล้วนแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนแล้วก็ทำให้ส่วนรวมนั้น เสียหายเดือดร้อน ลำบากกันทรมานกัน นะ ปัญหาต่างๆใน สังคมไทยของเรารวมทั้งในสังคมโลกนั้น ถ้าแก้ไม่ถูกจุดเนี่ยจะไม่มีทางแก้ได้ แก้ไม่ถูกจุดไม่มีทางแก้ได้เลย นะ พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าการแก้ปัญหาที่ถูกจุดที่สุดถูกประเด็นที่สุด สำเร็จอย่างมั่นคงยั่งยืนที่สุดดีที่สุด คือการแก้ที่ใจของคน นะใจคนต้องสะอาด นะใจคนต้องสะอาด ถ้าใจไม่สะอาดเนี่ย ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ นะต่อให้เขียนกฎเกณฑ์อะไรแค่ไหนแค่ไหนแค่ไหนนะ เขียนไปเถอะเขียนก็ไม่ทำ เพราะใจมันไม่สะอาดเขียนไปก็ไม่ทำ เพราะฉะนั้น นะประเทศสีขาวของเรา นะประเทศไทยสีขาวนั้น นะ เราก็ต้องช่วยกัน นะทำ นี่แหละทำใจ ทำใจให้มันสะอาด ขจัดคนที่ใจสกปรกนะออกไปจากการเมืองออกไปจากบ้านเมืองของเราใช่ไหม นี่แหละหน้าที่ของเรา นะต้องขจัดพวกใจสกปรกออกไป โดยเฉพาะออกไปจากตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญสำคัญ นะต้องกำจัดออกไป เอาไว้ไม่ได้ นะพวกใจทุจริตคอร์รัปชัน นะพวกใจการพนัน พวกใจ อบายมุขต่างๆสิ่งเลวร้ายต่างๆนั้นเอาไว้ไม่ได้หรอก นะเอาไว้ก็มีแต่จะสร้างผลเสียสร้างความเดือดร้อนความเลวร้าย นะต่อ สังคมประเทศชาติ นะถ้าเราช่วยกันกำจัด นะพวก ใจสีดำใจสีเลวร้ายออกไป นะใจสกปรกออกไป นะแล้ว เราก็จะได้คนใจสะอาด นะแล้วเราก็เลือกคนใจสะอาด นะมาทำหน้าที่ นะในแต่ละหน้าที่ นะสังคมจึงจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ นะไม่มีวิธีอื่น นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในโลกแล้ว นะ ทาง นะ บิ๊กเนมทาง นะมวลชนคนดีที่มาล้อมรวมพลังกันนะทางตัวแทนกลุ่มต่างๆ ก็มีความเห็นตรงกัน นะผมว่า รู้สึกว่าเป็น โอ้โหนะเป็นสิ่งที่ดียิ่งเลยนะเป็นปัญญาอันยอดเยี่ยมยิ่ง ที่พระพุทธเจ้าที่ศาสดาต่างๆท่านก็ได้ ตรัสรู้สิ่งนี้นะพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้สิ่งนี้ นะศาสดาต่างๆท่านก็ นะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะมีจุดมุ่งหมายที่จะให้ใจคนนั้นเป็นใจที่สะอาด นะ เพราะฉะนั้น นะ นี่จากโอ้โห เนาะ จาก16ตุลามาพฤษภามาพันธมิตรมากปปส.ตอนนี้มานะประเทศสีขาว <laughs> เรามาถึงยุคประเทศไทยสีขาวใช่ไหม นี่แหละที่เราจะรณรงค์กัน รณรงค์กันแล้วก็ช่วยกัน ช่วยกันทำ นะประเทศไทยสีขาวให้สำเร็จซึ่งคนจะทำได้สำเร็จต้องเป็นคนที่ใจสีขาวใช่ไหม ใจสะอาดใช่ไหม งานนี้คนจะทำได้สำเร็จต้องเป็นคนใจสะอาดเท่านั้นคนใจสกปรกทำไม่ได้ใช่ไหม ทำไม่ได้หรอกพวกใจสกปรกทำไม่ได้หรอก ต้องใจสะอาดเท่านั้น ใจสะอาดจากการทุจริตคอร์รัปชันจากอบายมุขจากการพนันจากความชั่วร้ายที่เลวร้ายต่างๆนะไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละนะจึงจะนะทำให้สามารถขับเคลื่อนสิ่งนี้ได้ผมมั่นใจถ้าเราแม่นประเด็นอย่างนี้ นะโอ้โหต้องขอบคุณนะขอบคุณ นะแกนนำตัวแทนทุกภาคส่วนที่มาพูดคุยกันมาหารือกันมาประชุมกันนะเมื่อวานนี้ก็ประชุมกันเข้มข้นเลยนะจนสุดท้ายเราก็รู้ว่าคำตอบของประเทศไทยของเราคือประเทศไทยสีขาวใช่ไหม ต้องใจสะอาดใช่ไหม ใจสะอาดเท่านั้นจะแก้ปัญหาทุกปัญหาได้ คนใจสะอาดเนี่ยนะคนซื่อสัตย์ คนซื่อสัตย์เสียสละคนมีจริยธรรมอย่างแท้จริงนั้น ต่อให้เขามีโอกาสจะคดโกงจะทำชั่ว จะกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวโดยมีช่องว่างทางกฎหมายก็ตามมีคนไม่รู้ไม่เห็นก็ตามแต่เขาก็ไม่ยอมทำชั่วใช่ไหมเขาจะทำแต่ดีเท่านั้นใช่ไหม นี่คือสัจจะที่ลึกซึ้งจริงๆคนเหล่านี้จะไม่ทำชั่วแม้มีโอกาสจะทำ แม้มีโอกาสจะทำก็จะไม่ทำชั่ว แต่พวกใจสกปรก นะ มีโอกาสทำชั่วเมื่อไหร่ทำเมื่อนั้นเลยใช่ไหม ขนาดไม่มีโอกาสจะทำ ยังหาทางทำเลยใช่ไหม โอ้โหพวกใจสกปรกนี่ เมื่อย <laughs> เมื่อย <laughs> กับพวกใจสกปรกนี่เมื่อยที่จะโอ้โหนะ ถ้าให้เขาไปมีบทบาทใดๆแล้วก็เมื่อยที่จะตรวจสอบนะแต่ตอนนี้พวกใจสกปรกนั้นเข้าไปอยู่หลายองค์กรเลยใช่ไหม เราก็ต้องกวาดล้างให้หมดเลยใช่ไหม นี่กวาดล้างให้หมดเลยเริ่มต้นจากกวาดล้างจากนักการเมืองชั่วในสภาใช่ไหม เอาตรงนี้แหละเอาตรงนี้เริ่มต้นจากตรงนี้นะ เพราะอะไรนะ เพราะเราประชาชนทุกภาคส่วน ประชาชนทุกภาคส่วนนั้น เป็นนายจ้าง ของ เจ้าหน้าที่รัฐ ใช่ไหมในสภาหรือใน ราชการต่างๆทุกคนต้องเสียภาษีพี่น้องรู้ไหมว่าพี่น้องไปซื้อข้าวของแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยเขาหักภาษี 7% ใช่ไหม เขาหักภาษีนะไม่ใช่ไม่หักภาษีนะ บางท่านเอาก็มีรายได้ที่จะต้องไปเสียภาษีแต่บางท่านไม่ได้มีรายได้ที่มากพอที่จะต้องไปเสียภาษีแต่ซื้อข้าวของทุกอย่างในประเทศไทยก็ต้องเสียภาษีใช่ไหม เขามีการหักภาษีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นภาษีเหล่านี้ก็เอาไปจ้างนักข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำเขาก็ไปจ้างนะเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคส่วน ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคือตำแหน่งลูกจ้างที่ประชาชนจ้าง ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาเลยนะ จน ทุกภาคส่วนนะที่เป็นองคาพยพของทางราชการนั้นประชาชนเป็นผู้จ้าง แล้วเมื่อประชาชนเป็นผู้จ้าง ประชาชนก็ต้องเอาภาระในการตรวจสอบ ว่าเขา ทำหน้าที่ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ประชาชนมุ่งหมายหรือไม่ นะประชาชนมุ่งหมายที่จะให้เขาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมใช่ไหม ถ้าเขาทำเช่นนั้นเราก็ควรจะจ้างเขาต่อไปใช่ไหม แต่ถ้าเขาไม่ทำตาม จุดมุ่งหมายที่นายจ้างมุ่งหมายให้เขาทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม นะ นายจ้างคือประชาชนทั้งหลายก็ต้องเลิกจ้างเขาใช่ไหม นี่แหละเราจะทำหน้าที่ตรวจสอบนะตรวจสอบก็ต้องเลิกจ้างลูกจ้าง นะอย่างนี้เป็นต้นนะลูกจ้างไม่เข้าท่าเราก็ต้องตรวจสอบก็ต้อง นะไล่ออกนะต้องลงโทษแง่นั้นเชิงนี้หนักมากๆชั่วมากๆเลยก็ต้องไล่ออกใช่ไหม นั่นแหละนะเป็นหน้าที่ของเรานะก็ต้องไล่ออก นะ ตอนนี้ รู้สึกว่า ประชาชนก็มีมติแล้วนะประชาชนคนดีที่มาล้อมรวมกันนะที่ ชมัยมรุเชษฐ์นะที่สภาประชาชนรวมทั้ง ทุกภาคส่วนที่สานพลังกันอยู่ได้ประชุมกันว่า นะ ลูกจ้าง อุ้งอิงเนี่ยนะ ลูกจ้างอุ้งอิงเนี่ย ไม่มีคุณสมบัติจะเป็นนะนายกอีกต่อไปใช่ไหม ควรที่จะปลดลูกจ้างคนนี้ออกใช่ไหมควรไล่ออกใช่ไหม ลูกจ้างอุ้งอิงออกไปลูกจ้างอุ้งอิงออกไปลูกจ้างอุ้งอิงออกไป นะต้องให้ออกไปนะไม่ควรจะอยู่แล้วนะลูกจ้างอุ้งอิงนี่ไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหมโอ้เข้าไปทำงานแล้วไม่สมกับที่เราจ้างเลยแม้แต่รัฐมนตรี หลายๆคนที่นะสนับสนุนกาสิโนการพนันถูกกฎหมายและความชั่วต่างๆก็ต้องออกไปด้วยใช่ไหม นะลูกจ้างเหล่านี้ก็ต้องออกไปหมดนั่นแหละนะสสก็เช่นเดียวกันนะใครที่ใจสกปรก นะเราจ้างให้มาทำสิ่งที่ดีที่เป็นประโยชน์แต่กลับมาทำสิ่งที่เป็นโทษก็เป็นหน้าที่ของประชาชนชาวไทยที่ต้องตรวจสอบใครทำดีเราก็ส่งเสริมใครทำไม่ดีเราก็ต้องลงโทษเลวมากๆก็ต้อง ไล่ออก นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ เหตุที่บ้านเมืองเราเดือดร้อน มันจะไปโทษใครไม่ได้หรอกจะว่าไปจริงๆมันจะโทษคนชั่วก็ไม่ได้นะ เพราะ คนชั่วย่อมทำชั่วพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นเลยนะ คนชั่วเนี่ยเขาย่อมทำชั่วเขาไม่มีความคิดอย่างอื่นหรอกนอกจากทำชั่ว แต่ว่า นะ นายจ้างนี่แหละไม่ตรวจสอบลูกจ้าง ความผิดอันนี้จะว่าไปจะไปโยนความผิดให้แต่พวกนักการเมืองชั่วข้าราชการชั่วอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ ต้องโยนความผิดให้ประชาชนที่ไม่ช่วยกันตรวจสอบลูกจ้างตัวเองด้วยใช่ไหม นี่แหละเป็นความผิดนะ เป็นความผิดผิดศีล ผิดศีลข้อไหนรู้ไหมข้อขี้เกียจ ขี้เกียจนี่เป็นอบายมุขอย่างหนึ่งนะ ขี้เกียจ เป็นอบายมุขข้อที่6นะเป็นอบายมุขอย่างหนึ่งในอบายมุข6จะใส่ข้อที่5ข้อที่6ก็ได้เกียจค้านการงานคบคนชั่วเป็นมิตรนี่แหละใช่ไหมเกียจค้านการงานใช่ไหมการงานของตัวเองแทนที่จะตรวจสอบนักการเมืองช่วยกันดูเอ๊ะใจเขาสะอาดหรือไม่สะอาดเป็นทำชั่วหรือทำดีไม่อะไม่สนใจจ่ายเงินไปแล้วก็เฉยเลยใช่ไหมให้ภาษีเข้าไปแล้วก็ไม่ไปกำกับตรวจสอบนี่ไม่ปฏิบัติอิทธิบาทสี่ไม่ตรวจสอบใคร่ครวญ ฉันทะวิริยะจิตตาวิมังสา ไม่มีฉันทะความพอใจที่จะวิริยะมีจิตใจทุ่มโถมเอาใจใส่แล้วก็วิมังสาตรวจสอบใคร่ครวญไม่ปฏิบัติธรรม ไม่ตรวจสอบใคร่ครวญว่าเอ๊ไอ้ลูกจ้างของเรานี่นะ ทำหน้าที่ดีไหม ทำหน้าที่ถูกต้องไหม เราให้ไปทำประโยชน์แต่ทำไมบ้านเมืองมันเป็นโทษเหลือเกิน ให้ไปทำประโยชน์ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแต่ทำไมปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นแล้วก็แก้ไม่ได้ นะแก้ไม่ได้แบบนี้แสดงว่าลูกจ้างของเราไม่มีฝีมือในการแก้ใช่ไหมต้องไล่ออกใช่ไหม ปัญหาเต็มไปหมดเลยไม่มีฝีมือในการแก้ต้องไล่ออก นะต้องไล่ออก แล้วก็นี่แหละส่วนหนึ่งนะจะว่าไปจริงๆก็เป็นความผิดของพวกเรานะใช่ไหมแล้วแต่สิใครผิดใครไม่ช่วยกันตรวจสอบคนนั้นก็ผิดใช่ไหม ผิดที่ไม่ช่วยกันตรวจสอบลูกจ้าง นี่แหละวิบากร้าย ของคนไทยทุกภาคส่วน นะยกเว้นท่านที่ช่วยกันตรวจสอบก็เป็นคนที่ไม่ผิดใช่ไหม คนไทยที่ร่วมไม้ร่วมมือกันตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลขององค์กรอิสระของนักการเมืองในสภาขององค์กรอิสระของราชการของนะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นะ ถ้าเราช่วยกันตรวจสอบ ว่าใจเขาสะอาดไหม ใจเขาสกปรกหรือไม่ นะทำงานได้ดีไหมใจสะอาดไหม ถ้าเราช่วยกันตรวจสอบปัญหาต่างๆจะไม่มากขนาดนี้แต่เพราะว่าเราขี้เกียจ เราขี้เกียจเราก็ติดอบายมุขเหมือนกันเราขี้เกียจใจเราก็สกปรกด้วยใช่ไหม แต่ถ้าเราเข้าใจแล้ว เราไม่สกปรกจากความขี้เกียจแล้ว เราจะล้างความขี้เกียจออกไป เราจะขยัน เราจะเอาภาระ เมื่อเรามาขยันมาเอาภาระช่วยกันนะวิริเยนะทุกขมัจเจติเราต้อง คนจะพ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียรใช่ไหม ไม่ใช่ด้วยความขี้เกียจใช่ไหม เราต้องขยันที่จะตรวจสอบ ขยันที่จะตรวจสอบ นะลูกจ้างของเรา ถ้าเราไม่ขยันตรวจสอบลูกจ้างของเราลูกจ้างก็เละเทะอยู่ทุกวันนี้ นะลูกจ้างนายกลูกจ้างที่อยู่ในตำแหน่งนายก อยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ หรือแม้แต่ข้าราชการต่างๆพวกลูกจ้างเหล่านี้รู้สึกว่า ช่วงหลังๆมานี่ชักจะเกเรใหญ่แล้วนะชักจะชั่วใหญ่แล้วใช่ไหม ใจสกปรกใช่ไหม ไม่ทำงานตามที่เรามุ่งหมายใช่ไหม ไม่ทำตามที่เรามุ่งหมายแล้ว นะเป็นคนโกหก เป็นคนทุจริตเป็นคนโกหก นะเราอุตส่าห์โหเสียเงินทองตั้งมากตั้งมายไปจ้างมีสวัสดิการให้ตั้งมากตั้งมายแถมโอ้โหติดอำนาจหน้าที่ให้ด้วยมีอำนาจมีองค์ประกอบโน่นนี่ให้ นะแต่ปรากฏว่าแทนที่จะใช้องค์ประกอบดังกล่าวนั้นไปทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมแต่ก็กลับไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหม แล้วทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อสังคมประเทศชาติใช่ไหม นี่แหละที่ต้องช่วยกันตรวจสอบ ขี้เกียจไม่ได้ถ้าขี้เกียจบ้านเมืองก็บรรลัย นะผลของความขี้เกียจก็ปล่อยให้เขาทำไปจนเขาจะทำการพนันถูกกฎหมายสำเร็จอยู่แล้วนี่ นะจนจะเอาความชั่วร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดมาใส่สังคมประเทศชาติแล้ว เขาทำไปถึงขั้นนั้นแล้วนะอย่างนี้เป็นต้น นะซึ่งการพนันเนี่ยมันเลวร้ายสุดละ มันเลวร้ายสุดแล้ว นะ การพนันนี่นะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นอบายมุข มุขะก็คือหัวหน้า อบายก็คือไม่สบายนั่นแหละ ความไม่สบายก็คือความทุกข์ทรมาน ความเลวร้ายความทุกข์ทรมานที่ระดับหัวหน้าเลยก็แปลว่าทุกข์ทรมานที่สุดเลวร้ายที่สุดใช่ไหม มันเลวร้ายที่สุดแล้วการพนันนี่โดยเฉพาะกาสิโนและการพนันออนไลน์เนี่ยเลวร้ายที่สุดแล้ว นี่เขาจะเอาสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเอาหัวหน้าของความเลวร้ายที่สุดเนี่ยมา ทำร้ายทำลาย นายจ้างแล้ว การพนันสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของการพนันนี่มีอยู่สองอย่างหลักๆหนึ่ง คนไปเล่นสิ้นเนื้อประดาตัว หมดเงินหมดทอง นี่คือความเลวร้ายอันที่หนึ่ง หมดเงินหมดทองไปก็ลำบากทรมานจะเอาเงินทองที่ไหนไปซื้อกินซื้อใช้ไปใช้จ่ายต่างๆนี่ก็เป็นการทำลายคุณภาพชีวิตของประชาชนใช่ไหม ข้อที่สองที่เลวร้ายที่สุดเลยคือการพนันนั้น เป็น เครื่องมือสร้างอาชญากรสร้างคนชั่วร้ายที่เลวที่สุดในโลกใช่ไหม เพราะอะไรเลวร้ายที่สุดสองประเด็นหนึ่ง คนสิ้นเนื้อประดาตัวนี่นะ คนสิ้นเนื้อประดาตัวนี่นะเขาไม่รู้จะไปทางไหนแล้วเขาก็สามารถลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่าทำหลอกลวงทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ขายยาเสพติดขายเนื้อขายตัวทำชั่วได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม นี่ก็คือการสร้างคนเลวที่เลวที่สุดในโลกใช่ไหม นี่ก็สร้างคนเลวให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนอกจากจะให้คนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วก็สร้างคนเลวสร้างอาชญากรสร้างโจรผู้ร้าย สร้างคนชั่วร้ายให้มากขึ้นมากขึ้น และ แหล่งการพนันเนี่ยก็เป็นแหล่งฟอกเงินของคนชั่ว ใช่ไหมคนชั่วก็โหไปได้เงินชั่วมาจากไหนอ่ะไปขี้โกงประชาชนมาไปขี้โกงคนนั้นคนนี้มานะไป ขายของเถื่อนมาไปขายเหล็ก นะไม่ได้มาตรฐานมาใช่ไหมไปประมูลไม่ได้มาตรฐานมาไปอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมไปทำชั่วทุกเรื่องอ่ะไปข่มเหงคนนั้นคนนี้ลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่า นะขายของเถื่อนขายยาเสพติดค้าขายมนุษย์ทำชั่วอะไรก็แล้วแต่ได้เงินมาเป็นไงได้เงินมาก็เข้าไปก็ไปแลกชิปหายใช่ไหมไปแลกชิปหายก็ได้ใช่ไหม เอาไปแลกชิปอ่ะเขาก็ไปแลกชิปหายนั่นแหละใช่ไหมแค่ไปแลกชิปก็เล่นนะได้บ้างเสียบ้างเผลอๆเล่นเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วเป็นไงก็ อย่ากลับแล้วเล่นไม่หมดเป็นไงก็แค่เอาชิปหายเนี่ยไปแลกเงินมาใช่ไหมเงินก็กลายเป็นเงินบริสุทธิ์เลยใช่ไหม หรือทำท่าเล่นได้หัวกันทำท่าเล่นได้จ่ายภาษีเล็กน้อยโอ้โหได้ตั้งเยอะเลยจ่ายภาษีเล็กน้อยเงินนั้นก็กลายเป็นเงินบริสุทธิ์ใช่ไหม แต่เนื้อแท้มันคือไม่ได้บริสุทธิ์ใช่ไหมมันเงินชั่วใช่ไหม มันเงินชั่วนะเงินชั่วนะ ไปติดสินบนกันอย่างเงี้ยเป็นต้นโอ้โหติดสินบนคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้ นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็คือเงินชั่วนั่นเอง จะติดสินบนใครให้ทำชั่วดังใจตัวเองหมายก็ทำท่าไปเล่นการพนันก็ได้ ก็ได้เงินมาแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง นะอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นเงินชั่วไม่ใช่เงินดีหรอกแต่หลอกว่าเป็นเงินดีมันจะหลอกว่าเป็นเงินดีแต่จริงๆคือเงินชั่วเงินที่สร้างความเสียหายให้กับสังคมประเทศชาติ แบบนี้เป็นไง พวกโจรผู้ร้ายก็โอ้โหทำความชั่วร้ายได้สำเร็จได้เงินสำเร็จแล้วเอาเงินเหล่านั้นไปทำความชั่วร้ายต่อใช่ไหม คนชั่วร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองไหมเต็มบ้านเต็มเมืองเลย แล้วเป็นไงคนชั่วร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองนะนักท่องเที่ยวต่างๆจะมาในประเทศไทยไหมไม่มาใช่ไหม นักท่องเที่ยวดีๆที่เขาต้องการความปลอดภัยเขาก็ไม่มาไอ้ที่จะมาคือนักการเมืองชั่วๆใช่ไหมนักท่องเที่ยวชั่วๆใช่ไหม นักท่องเที่ยวชั่วๆนั่นแหละที่เขาจะมานักท่องเที่ยวที่โอ้โหคนติดการพนันนี่เป็นคนดีหรือคนชั่ว คนชั่วใช่ไหมหมดเนื้อหมดตัวทำชั่วได้ทุกเรื่องเลยใช่ไหม เพราะติดการพนันแปลว่าอะไรแปลว่าอยากได้เงินโดยไม่ต้องทำงานใช่ไหมคนขี้เกียจใช่ไหมคนเห็นแก่ตัวใช่ไหมคนโลภใช่ไหม พวกนี้คนโลภทั้งนั้นแหละ ลงทุนน้อยเดียวอยากได้เยอะๆไม่อยากทำงานอะไรลงทุนน้อยเดียวอยากได้เยอะๆใช่ไหม นี่ก็คนโลภใช่ไหม นี่เอาเปรียบคนอื่นนะพวกไปเล่นก็อยากจะเอาเปรียบเจ้ามือพวกเจ้ามือก็จากเอาเปรียบคนเล่นใช่ไหมทุกคนต่างอยากเอาเปรียบคนอื่นใช่ไหมมันคนชั่วใช่ไหม คนชั่วทั้งนั้นแหละพวกไปเล่นการพนันเจ้ามือก็ชั่ว อยากได้เงินจากคนเล่น คนเล่นก็ชั่ว อยากได้เงินจากเจ้ามือใช่ไหม แล้วไม่มีใครอยากจะเสียใช่ไหมทุกคนอยากได้ทั้งหมดแต่ไม่อยากทำงานที่เป็นประโยชน์อะไรเลยแบบนี้คนชั่วไหมชั่ว นี่มีแต่คนโลภทั้งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นคนชั่วก็จะหลั่งไหลหาคนชั่วใช่ไหม คนดีก็จะหลั่งไหลหาคนดีใช่ไหม แล้วแหล่งการพนันเป็นแหล่งชั่วหรือแหล่งดี แหล่งชั่วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนหลั่งไหลไปตรงนั้นเป็นคนดีหรือคนชั่วคนชั่วใช่ไหมมันเป็นแหล่งสร้างคนชั่ว การพนันมันเป็นแหล่งสร้างคนชั่วที่ชั่วร้ายที่สุดในโลกแล้ว แล้วลูกจ้างของเรา พวกนักการเมืองลูกจ้างชั่วๆของเราเนี่ย ลูกจ้างของเราก็กำลังทำชั่ว เราไม่ได้จ้างเขาไปทำการพนันถูกกฎหมายใช่ไหม เราให้ไปแก้ปัญหาชาติบ้านเมืองใช่ไหมให้ไปแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนใช่ไหม แต่สิ่งที่เขาทำคือเขากำลังทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนใช่ไหม นี่ลูกจ้างของเราเริ่มจะชั่วแล้ว เริ่มจะไม่ทำตามที่เราจ้างแล้ว เราไม่ได้มุ่งหมายให้เขาไปทำชั่วอย่างนั้นนะ ไม่ได้จ้างให้ไปทำกาสิโน การพนันออนไลน์นะ เพราะนั่นมันคือความชั่วร้าย แหล่งซ่องสุมคนชั่วร้าย นะเราให้เขาไปทำสิ่งที่ดี